สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ฮัลโหล <laughs> บอกว่าได้ขาดคำมาทายกูเด้อพะนะ มาพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวจ้า วันนี้นะคะ เคซี่ก็อยู่บ้านถ่ายร้านตัวเองค่ะ Morning Morning ค่ะ วู้ ฮัลโหล วันนี้เรามีปลาอบโอ่งนะคะ ไซส์ 140 บาทค่ะ 150 บาท 130 บาทจ้า ปลาเราสดทุกวันนะคะ ใครก็ออเดอร์มารับน้องไปลงท้องได้นะคะ วู้ย ปลาอบโอ่งยั่วๆ จ้า เตรียมร้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาหารตามสั่งก็มีค่ะ วันละนิดวันละหน่อยหาสนหากันไป มะเขือเทศน้อย บักนาวนะคะ มะเขือเทศ พริกนะคะ ยืงสิละ แบมกินข้าวไป สวัสดี FC นะคะ มากินข้าวแน่ นี่ค่ะ มะละกอ ข้าวผอก ข้าวโพดนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เนี่ยครับพ่อ เอ๊ะ มานี่หน่อยนี่ไหม นี่นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ เหมือนวิธีการทำปลาอบโอ่ง โอ้ มีเคล็ดลับ เพียงสิติ บ่ได้เฮ็ดโอปโปไว้คือเก่าบ่คะ
บ่ล่ะค่ะ
แต่เก่าคือเฮ็ดโอปโปเกียร์เต็มอยู่
วิวัฒนาการเนาะ
บ่ น้องปลานะคะ เราฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ แผ่บุญให้แล้วนะคะ นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายดีที่สุดในโลกนะคะ วันละ 45 วันละ 80 90 100 ถ้วยนะคะ วันนี้ร้านขายผักไม่อยู่ค่ะ ไปฮอลิเดย์ ไปฮอลิเดย์ค่ะ ร้านลูกชิ้นก็ยังไม่ตื่นค่ะ <coughs> แล้วมา เขาจะเอาหมูเอาเนี่ยละสาว แต่เราบ่ค่อยอยากอีหยัง นี่เปลี่ยนมาไปแบบนี้ ลาบหมูบอกว่า เอ๊ะ เอาอันนี้มากินอีกหน่อย เห็นไหม แกงบักอือ เห็นไหม บ่ทันได้อยาก มันก็สิกินพร้อม มันต้องมีหมู่เนาะ ตีถามเพื่อนสาว ทำร้อย วันนี้ล็อกถังสองถังเลย ว้าย ตายแล้ว เก่งขึ้นอย่าง สวัสดีนะคะ FC อุ้ย ป้ายแค่นี้ก็ 200 นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ผ่านไปผ่านมานะคะ รถขยะก็ผ่านมาผ่านไป สวัสดีทุกท่านนะคะ สบายดีเมื่อเช้าจ้านะคะอ๋อจะเป็นลมพอดีข้าเจ้าเก็บขยะข้าเจ้าโลตนอยู่เด็ดจ้ามันเหม็นเลยเฮียนนั้นเฮียนนี่ก็มีหนอนขนมจีนเรานะคะพรีเมียมนะคะ ทุกอย่างพรีเมียมหมด เราใช้กระเทียมไทยค่ะปลาอบโอ่งเรามีวันละแค่7ตัวเท่านั้นนะคะ
แบบ
วันนี้มี8ตัวไม่จะมีจากไม่สั
มี10ไม้
มี10ไม้วิธีการเราอบโอ่งมันจะดีกว่าเราเผาเราย่างนะคะ เพราะว่ามันจะลดมลภาวะพิษนะคะ ร้านกาแฟก็เปิดนะคะน้ำมะพร้าวปั่นกาแฟสดค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยนี่ค่ะ สวัสดี FC ค่ะโอ้ยรถขยะไปตะวันโดนแล้วแม่กินบ้านเลยตามไปอยู่จะสมัครอยู่นี่เด้อไปเด้อ
สบายกันเลยยังไม่เนี่ย
สวัสดี FC นะคะ นี่น้องเคซี่ก็จะกินแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เอาข้าวพระนะคะเพิ่นเอาใส่บาตรนะคะวันนี้พระเพิ่นก็เลยเมตตานะจ๊ะก็เลยได้กินข้าวพระก็เลยแซ่บ
หมกปยอนหมกปยอนคุณพ่อหมกปยอน
อันนี้หมกปลาคุณพ่อไปหานะคะส่วนน้องเคซี่ไม่กินไม่อยาก
โอ้ยสารนายลูกชายเธอมานอนของสาวหายเนาะไปแม่ไม่แม่แม่
แล้วก็ได้มันโดดวันนี้ก็ให้ตังค์คุณพ่อไปแล้ว200นะคะ ให้คุณพ่อไปนวดนะคะ วันนี้
เอาแล้วบ่ได้ไปบ้านเนี่ย
บอกมาพัก
วันแม่แล้วบ่ทำบาป
สวัสดีวันแม่ค่ะอันนี้มือตำของเรานะคะมือตำของเราหนูได้อุปกรณ์ทำมาหากินแล้วนะคะ เวลาหนูไปถ่ายคลิปนะคะ หนูก็จะเอาโคกอันนี้ไปเป็นไม้นะคะนี่เอาโคกไปเป็นไม้แล้วก็เอาอันนี้ห้อยค่ะ สมมติว่าแบบนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะเคซี่ตำยั่วนะคะ F พารีวิวนะคะร้านอาหารนี้เราก็เอาสากไปด้วยแล้วแบบนี้มันเลิศค่ะ FC เราต้องมีลูกเล่นในการทำกิจกรรมของเรา น้องปีโป้ก็อยู่ในบ้านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ รถกะผ่านไปผ่านมา คันว่าขายของมันก็บ่ค่อยได้ขายดีดอกจ้า แต่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะจ้า เฮาก็ต้องได้ขายต่อไปเนาะ นี่นะคะ กินข้าวกับพระจ้า ปลาทูเค็ม ว่าไปตลาดบางคามบ่
บ่นัวค่ะ
อิหยัง บ่
ซื่อๆ
ก้อนหมกเพิ่นน่ะใส่รสดีเนาะ
มา
ผงชูรสนำเนาะ มันก็สิแซ่บเนาะ
อันนี้นะซื่อๆ อยู่เลย
บ่ ครับพ่อ ว่าสิแซ่บดิ ร้านมีสองร้านอยู่ค่ะ อันนี้หอยเชอรี่
มีร้านเดียว
บ่ แม่น เคล็ดลับในการหมกมันต้องใส่อันผงชูรสรสดี ครับพ่อ ครับพ่อ อันนี้ ก็พากันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า แม่น บรรยากาศก็ลมดีๆ ค่ะ ลมสวยๆ บรรยากาศดีๆ จ้ะพี่น้องค่ะ สบายดีพี่น้อง <laughs> อันนะคะ นี่คือปลาอบโอ่งของเรานะคะ แล้วก็อบน้องไว้ในนี้นะคะ อบแล้วมันจะสุกทั่วเลยนะคะ มลภาวะก็ไม่มีนะคะ น้องหมาตัวนี้ก็ได้เลี้ยงเอา ไปเลย ทำไมมากวน เขารักกันค่ะ อันนี้เขารักกันค่ะ เขารักกันนะคะ มาเฝ้าเฮ็ดหยัง บ่ได้กินข้าวบ่ ไม่มีอะไรให้กินหรอก จะมาเฝ้าทำไม สองตัวนั้นหนูไม่ปล่อยนะคะ หนูเพิ่งอาบน้ำเมื่อคืนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ มือตำของเรา สวัสดี FC หน่อยค่ะ